สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว สามอาณาจักรที่มีบรรพบุรุษร่วมกัน ได้เรียกรวมตัวกันเพื่อรับมือกับปัญหานี้ สำหรับต่อกรกับ GEmperor แต่แล้วอากาเป้ก็หยุดและกลับบ้าน โดยมีความคิดว่าการรบทำให้สูญเสียมากกว่า ได้ เขาจึงคิดว่าจะส่งพ่อค้าไปส่งเสริมการเลิกทาส สามอาณาจักรที่เตรียมตัวป้องกันขนาดของกองทัพสามอาณาจักรรอการมาของ GEmperor เป็นเวลา1 เดือน แต่ไม่มาทำให้การรวมทัพในครั้งนี้ไม่พอใจ จึงจะบุกเองเลย กองกำลัง 50,000 นาย ตลอดเวลา1 เดือนที่อากาเป้กลับมาทหารพักแต่ก็ฝึกอยู่ แต่แล้วเมืองเทลินเป้ก็ส่งข่าวว่ามีอาณาจักรมาบุก อากาเป้จึงต้องนำทัพไปต่อสู้ กินเวลานานถึง3 เดือน มีการสูญเสียอย่างมาก อากาเป้ที่อยู่ในสงครามได้มองสนามรบที่มีทหารตายมากมาย อากาเป้เข้าใจถึงสนามรบแล้ว อากาเป้ได้พัฒนาการวางแผนกลยุทธ์ และเขาก็ชนะได้ และสามอาณาจักรนั้นก็ถูกรวมเข้ากับอากาเป้ใช้ระบบรัฐในการจัดการ ราชวงศ์ก็หมดอำนาจลง และเลิกทาส อาณาจักรโนวากับอีกอาณาจักรก็ประกาศเป็นส่วนหนึ่งกับ GEmperor โดยการบริหารยังเป็นธามาอยู่ อีกที่อาณาจักรหิมะก็เป็นระบบรัฐ ตอนนี้ดินแดนของ GEmperor กำลังขยายใหญ่ขึ้น โดยขึ้นชื่อเรื่องการเลิกทาส และชาวบ้านในอาณาจักรอื่นก็เริ่มเรียกร้องการเลิกทาสในดินแดนที่ติดกับ GEmperor ทำให้4อาณาจักรที่อยู่ข้างล่างถัดจาก GEmperor ได้รับผลกระทบของพวกเขา จึงรวมตัวกันเพื่อจัดการกับต้นเหตุ นั่นคือบุกอาณาจักร GEmperor แล้วก็มีการรวมพลของกองทัพขนาดใหญ่ ตอนนี้ไม่มีใครสนแล้วว่าจะบุกตอนฤดูหนาวหรือไม่ กองกำลัง 100,000 นาย จากการรวมกองกำลังจาก4อาณาจักรที่โดนบุกคือเดจาวู กองทัพตั้งรับส่งข่าวมาถึงอากาเป้ก็ต้องยกทัพไปช่วย ระยะเวลาของสงครามคือ6 เดือน ในเวลานี้เองก็มีงานวันเกิดของคาเวียร์ ตอนนี้ก็ 17 แล้ว โฮป 16 ทุกคนอายุเพิ่มขึ้น เวลาผ่าน แต่สงครามก็ยังเหมือนเดิมฆ่ากัน ในที่สุดอาณาจักรทั้งสี่ก็แพ้แล้ว ทั้งหมดก็ถูกรวมเข้ากับ GEmperor ชาวบ้านก็ยินดีกับการปกครองแบบใหม่นี้ อีกสองอาณาจักรทางตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสองราชวงศ์ก็ได้มาที่ GEmperor พวกเขามายอมเป็นเมืองขึ้นต่ออากาเป้ เมื่อกลับมายังเมืองหลวงก็พบเข้ากับพวกเขา คาเวียร์ต้อนรับอย่างดี และอากาเป้คุยถึงข้อตกลง สิ่งที่อากาเป้ต้องการคือเลิกทาส และฝ่ายเขาต้องการการคุ้มครองจาก GEmperor เพราะพวกเขาเห็นแล้วว่า กองทัพของอากาเป้แข็งแกร่ง เหลือแค่หนึ่งอาณาจักรและอาณาจักรสุดท้ายคือ Gold Silver Bond GSB ถึงจะไม่ได้ค้าทาสแบบเปิดเผย แต่แหล่งค้าทาสที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นั่น และราชาก็มีส่วนร่วมด้วย แต่อากาเป้ยังไม่บุกในเร็ววัน เพราะกองทัพทำสงคราม 9 เดือนติด ทำให้มีความล้าจึงหยุดพัก และเน้นแทรกซึมแทนเวลาผ่านไป 3 เดือน มีการคิดค้นสิ่งของมากมาย ของในการใช้ชีวิต ส่งเสริมการทำชุดเกราะธงรบ การจัดตั้งค่ายทหาร จัดการการคอร์รัปชันในดินแดนของอากาเป้ อายุของอากาเป้เป็น 20 แล้ว ปีใหม่ชาวบ้านมีความสุข ชาวบ้านในดินแดนเริ่มคิดว่า อากาเป้คือราชาที่พวกเขาต้องการ แล้วการรักชาติจึงเกิดขึ้น พวกเขามีความคิดที่จะพัฒนาตัวเพื่ออากาเป้ ตอนนี้กองทัพของอากาเป้มี 120,000 นาย แล้วชื่อเสียงของอากาเป้ก็ดังไปถึงแดนเหนือ ซึ่งสโนว์ได้ยินก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะเป็นราชาแห่งแดนกลาง ด้วยความสนิทกับสโนว์คิดว่าจะแสดงความยินดีหน่อย คีโมที่เห็นดังนั้นจึงให้สโนว์เจรจากับอาณาจักรนี้